ทุกท่านเห็นอยู่แล้วนะครับ ด้านหลังอันนี้หน้าตาคุ้นๆนะครับ ก็คือเจ้า ซี เอ็กซ์ สาม นี่เองครับ เป็น Mazda ซี เอ็กซ์ สาม รุ่นใหม่นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ บอกเลยว่ามีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงเยอะมาก ออปชันเยอะมากนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแปลงมาจากเดิมคือมีสีใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับช่อง APP SKYACTIV นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่โชว์รูม Mazda เกษตรนวมินทร์นะครับ อยู่บนดาดฟ้าที่เก็บรถของโชว์รูมเรานะครับ วันนี้ APP SKYACTIV นะครับ ขอแนะนำนะครับ รถที่เพิ่งเปิดตัวใหม่สดๆร้อนๆเลยที่เราถ่ายกันอยู่วันนี้นะครับ บอกตรงว่ายังไม่ได้เปิดตัวด้วยนะครับ แล้วก็ราคายังไม่ได้เปิดนะครับท่านทุกท่านเห็นอยู่แล้วนะครับ ด้านหลังอันนี้หน้าตาคุ้นๆนะครับ ก็คือเจ้า ซี เอ็กซ์ สาม นี่เองครับ เป็น Mazda CX-สาม รุ่นใหม่นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ บอกเลยว่ามีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงเยอะมาก ออปชันเยอะมากนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแปลงมาจากเดิมคือมีสีใหม่ด้วยนะครับ ตามเจ้ารุ่นน้องของ Mazda สอง มาแล้วด้วยนะครับ ที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะครับ ก็คือเป็นรุ่นท็อปที่สุดนะครับ เป็นเจ้า ซี เอ็กซ์ สาม รุ่น Sport Luxe นะครับ ชื่อแปลกไหมครับ เพราะว่ารุ่นย่อยของเขาเพิ่มขึ้นมานะครับผม เพราะว่า ซี เอ็กซ์ สาม เดิมทีนะครับจะมีรุ่น Base Base Plus Comfort นะครับ แล้วก็มีเจ้าตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ เป็นรุ่น Sport Luxe นะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมรีวิวกันนะครับว่าเจ้า ซี เอ็กซ์ สาม Sport Luxe ปี สองพันยี่สิบสาม มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ เดี๋ยวติดตามชมกันครับ โอเคครับ ท่านผู้ชมแอปจะพาทุกท่านนะครับมาชมรีวิวเจ้า Mazda ซี เอ็กซ์ สาม รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งรุ่นนี้บอกอย่างที่บอกครับ เป็นรุ่นย่อยรุ่นใหม่และเป็นรุ่นท็อปด้วยครับ ชื่อรุ่นเขาก็คือแกน Sport Luxe นะครับผม รุ่นนี้นะครับเป็นตัวใหม่แล้ว สองพันยี่สิบสาม สีใหม่ก็ตามมาด้วยนะครับ ซึ่งเป็นสี Aero Grey นะครับผม ซึ่งสี Aero Grey นั้นก็เหมือนเจ้ารุ่นน้องที่เพิ่งเปิดตัวไปเลยนะครับ Mazda สอง ปี สองพันยี่สิบสาม นี้เองนะครับผม ค่าตัวยังไม่เปิดนะครับ ลูกค้าอันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามชมในรีวิว คลิปหน้ากันต่อไปนะครับ ว่าเขาจะเปิดตัวมาที่ราคาเท่าไหร่นะครับ แล้วรุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะครับ เครื่องยนต์ของเขานะครับก็ยังเป็นเครื่องยนต์ SKYACTIV สองจุดศูนย์ นะครับ เป็นเครื่องยนต์ SKYACTIV G เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ตัวแรงบิดสูงสุดนะครับก็อยู่ที่ สอ ร้อยสี่ นิวตันเมตรนะครับ ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้านะครับผมก็มากับเครื่องยนต์ระบบเกียร์ SKYACTIV Drive เป็นเกียร์ออโต้ หก สปีดนะครับ เรามาดูในส่วนของด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับของเจ้า ซี เอ็กซ์ สาม รุ่นใหม่นะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นท็อปสุดมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับ มาอย่างก่อนอื่นเลยนะครับว่าเจ้า Mazda รุ่นนี้นะครับ ซี เอ็กซ์ สาม มีการฝังในเรื่องของระบบ i-Active Sense มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็จัดเต็มด้วยนะครับ เป็นระบบ เอ็ม อาร์ ซี ซี นะครับ เป็นระบบ ขับรถตามคันข้างหน้ารักษาระยะห่างได้ด้วยนะครับผม แล้วก็ จะมีระบบ ที่เรียกว่า Stop and Go ด้วยนะครับ ซึ่งจะมีในเหมือนเจ้ารุ่นพี่ ซี เอ็กซ์ แปด เลยนะครับ สามารถ ควบคุมความเร็วจนไปถึงจุดหยุดนิ่งได้เลยนี่มาแล้วนะครับ มาให้กับ ซี เอ็กซ์ สาม ตัวใหม่แล้วด้วย มาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์หน้า สี่ จุดนะครับ เซ็นเซอร์หลัง สี่ จุด ไฟก็เป็นระบบ เอช บี ซี แล้วนะครับ เป็นระบบ ปรับไฟหน้าสูงต่ำอัตโนมัติได้ด้วยนะครับ นี่มาพร้อมกับในเรื่องของไฟที่ตัดหมอกอยู่ด้านซ้ายขวาด้วยนะครับ สิ่งภาพลักษณ์ที่เปลี่ยนไปเลยนะครับสำหรับ Mazda Gen ใหม่ๆแล้วในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ บอกเลยว่าจะเป็นเจ้านี่เลยครับ กระจังหน้าเขาจะเป็นสีดำ Piano Black มาให้แล้วนะครับ ไม่ได้เป็นแบบ gen ที่รุ่นก่อนที่จะเป็นสีโครเมียมแล้วนะครับ ซึ่งจะเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถแล้วนะครับ แล้วก็ให้ความสปอร์ตด้วยนะครับ แล้วก็ความเรียบหรูก็ยังมาเหมือนเดิมนะครับ กับคอนเซปต์ Mazda ที่เป็น Less is More นั่นเองนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวกระจังหน้าด้านหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นเส้นสายที่จะเป็น แบบ Piano Black แล้วนะครับ เป็นสีดำเงานะครับผมเสริมกับในเรื่องของริ้นสปอยเลอร์ด้านหน้านะครับ ก็จะให้มาเป็นสี Piano Black แล้วนะครับ ซึ่งคอนเซปต์ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม รุ่นนี้นะครับ ผมดูเลยโดยรวมๆแล้วนะครับ เขาจะให้ในเรื่องของสีที่เป็นสีดำเนี่ยรอบคันเนี่ยจะเป็น Piano Black ทั้งหมดนะครับ ซึ่งจะเป็นสีดำเงานั่นเองนะครับ ผมจะมาสรุปในเรื่องของเทคโนโลยีความปลอดภัยของเจ้า ซี เอ็กซ์ สาม ให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ ระบบนะครับอย่างที่บอกนะครับมีเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลัง สี่ จุดให้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของระบบช่วยหยุดแบบอัตโนมัติแบบ Advanced ให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของช่วยเตือนการออกนอกเลนนะครับ ก็คือระบบ Lane Departure Warning System นะครับ เจ้าคันนี้มีมาให้ด้วยนะครับผม แล้วก็มีระบบการเตือนจุดอับสายตานะครับ ระบบ เอ บี เอส เอ็ม Advanced Blind Spot Monitoring นะครับ ระบบ อาร์ ซี ที เอ นะครับ ระบบ Rear Cross Traffic Alert ซึ่ง สอง ระบบนี้นะครับเขาจะทำงานแจ้งเตือนนะครับ ในส่วนของกระจกซ้ายกระจกขวานะครับ เวลารถจะแซงหรือรถจะถอยหลังนะครับ เขามีแจ้งเตือนให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ยังมีระบบการเตือนกันชนด้านหน้านะครับ ระบบเบรก เอส บี เอส นะครับ ซึ่งเป็นระบบช่วยเบรกนะครับ เวลามีรถมีจักรยานยนต์หรือมีคนเดินตัดหน้าระบบเขาจะช่วยเตือนแล้วก็เบรกให้อัตโนมัติด้วยนะครับผมแล้วก็มีอีกหนึ่งระบบนะครับ ซึ่งเหมือนรุ่นพี่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเหมือนเจ้า Mazda สาม หรือ ซี เอ็กซ์ สามสิบ มีมาให้แล้วระบบ ดี เอ เอ นะครับ คือระบบ Driving Attention Alert นะครับ ระบบช่วยเตือนการเมื่อยล้าในการขับขี่ครับ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งสิ่งนะครับ กล้องมาพร้อม รอบคันเลยนะครับ ก็จะมีให้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยลูกค้าหมดในเรื่องความ เวลาจะถอยรถหรือจะเข้าซองนะครับ จอดรถในที่แคบๆนะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาก็มีมาให้แล้วด้วยนะครับ เรามาดูในส่วนของ มุมด้านข้างของเจ้า ซี เอ็กซ์ สาม รุ่นใหม่กันบ้างนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกครับเป็นรุ่นท็อปด้วยนะครับ รุ่น Sport Luxe นะครับ ล้อแม็กของเขาเปลี่ยนลายแล้วนะครับท่านผู้ชมจะได้เป็นล้อแม็กที่ สิบแปด นิ้ว แต่ลายจะเปลี่ยนใหม่นะครับเขาเรียกเป็นลาย Grand Lux นะครับซึ่งเป็นเข้ากับคอนเซปต์ของเจ้าตัวท็อปเลยนะครับ ลูกค้าจะได้เป็นแบบก้านคู่แล้วก็จะมีเป็นสลับกับตัว piano black สีดำด้วยนะครับ ซึ่งให้ความโดดเด่นแล้วก็เป็นสง่าพร้อมกับซุ้มล้อที่เป็นโครเมียมนะครับซึ่งซึ่งรุ่นเก่านะครับเขาจะเป็นอ่าคล้ายๆเป็นสีดำด้านพลาสติกดำด้านนะครับ แต่ว่ารุ่นใหม่นะครับ ลูกค้าจะได้เป็นชุดซุ้มรอบคันเลยนะครับ ที่เป็นสีดำตัดกับสีหลังคานะครับ ที่เป็นสีดำ piano black ไม่ใช่เป็น wrap นะครับเขามาจากโรงงานซึ่งเป็นแบบวัสดุที่เป็นเงาสีดำนะครับ ตัดกับสี Aero Grey เป็นที่เป็นสีใหม่นะครับ บอกเลยว่าสวยและลงตัวมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวกาบด้านข้างนะครับ ลูกค้าจะได้เป็นลายเป็นโครเมียมตัดกับตัวสีดำ piano black บอกเลยว่ารถขับออกไปเนี่ยโดดเด่นและเป็นสง่า แล้วก็บอกเลยว่าเข้าตามยุคตามสมัยรถเลยนะครับผมแล้วก็ยังมีในส่วนของ กระจกนะครับ กระจกเขาก็จะเป็นกรอบสีดำมาพร้อมกับไฟเลี้ยวซ้ายขวาให้เลยครับผม โอเคครับท่านผู้ชมเราจะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมภายในห้องโดยสารกันบ้างนะครับ กับรุ่นใหม่เจ้า ซี เอ็กซ์ สาม นะครับ กุญแจก็ยังเป็นกุญแจ gen เดิมอย่างนี้นะครับ ก็เป็น Keyless Entry แล้วเหมือนเดิมนะครับ ก็สามารถเปิดปิดล็อกนะครับ จากตรงปุ่มนี้ได้นะครับผมแล้วก็กดเปิดปิดล็อกได้ที่ตัวกุญแจนะครับ ตอนนี้เราจะพาทุกท่านเข้ามานะครับ ซึ่งรถบอกเลยว่าเพิ่งลงมาจากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็วันที่ถ่ายนี้ก็ยังไม่เปิดตัวนะครับ ผมก็อยากจะมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมก่อนเลย เราเริ่มจากตัวแผงประตูด้านข้างเลยลูกค้า แผงประตูของเขาจะออกเป็นสีเทาสลับกับสีดำแล้วนะครับ วัสดุเขาจะออกเป็นแนวผ้านะครับผมแล้วก็สลับกับหนังที่เป็นวัสดุหนังแท้นะครับ แล้วก็เดินด้ายตะเข็บที่เป็น trim สีออกเทาๆนะครับ แล้วก็ตัวกรอบคอนโซลที่จะเป็นที่ปิดเปิดกระจกนะครับ ก็จะเป็น wrap ไปด้วยลายคาร์บอน Kevlar นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยลูกค้า ขาดไม่ได้และเป็นไฮไลท์ของรุ่นนี้เลยนะครับ มาแล้วตัวท็อปสุดเขาจะเป็นลำโพง Bose เจ็ดตำแหน่งนะครับ ลูกค้านี่แล้วจะมีซับวูเฟอร์อยู่ด้านท้ายรถให้ด้วยนะครับ ซึ่ง ซี เอ็กซ์ สาม ตัวใหม่รุ่นท็อปนี้บอกเลยจัดเต็มน่าขับมากแล้วก็คุ้มราคามากนะครับ ลูกค้าได้ลำโพง Bose ไปด้วย เอาละครับ เรามาด้านในกันบ้างลูกค้า ตอนนี้เบาะเขาก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีเบาะปรับไฟฟ้าให้นะครับที่คนขับนะครับ สามารถ Memory Seat ได้ถึง สอง ตำแหน่งเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็มาในด้วยเรื่องของกล้อง สามร้อยหกสิบ ปุ่มปรับอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มของ iStop นะครับ ก็ยังมีมาเหมือนเดิมนะครับผม มาครับท่านผู้ชมเรามาดูในส่วนของภายในห้องโดยสารแบบเต็มๆกันบ้างนะครับ ภายในเหมือนเดิมนะครับของเจ้า ซี เอ็กซ์ สาม เนี่ยวัสดุตกแต่งนะครับเขาก็จะเป็นหนังพวงมาลัยหุ้มหนังนุ่มนะครับ สบายมือนะครับ เหงื่อไม่ออกนะครับ ไม่ไม่อับด้วยนะครับ สิ่งที่เห็นแล้วก็เปลี่ยนแปลงนะครับ อยากจะให้ลูกค้าได้ดูนะครับ ก็คือในเรื่องของภายในของเขาจะเป็นสีเทาบุนุ่มนะครับ เป็นผ้าหุ้มหนังนะครับ ภายในเนี่ยนุ่มมากๆตามสไตล์ของ Mazda เลยนะครับ แล้วก็สีสันเปลี่ยนไปครับลูกค้าเขาจะเดินด้ายตะเข็บนะครับ ที่จะเป็นในส่วนของตะเข็บสีออกแนวส้มๆ น้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับ แล้วก็trim ของคันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของกรอบแอร์เขาก็จะเป็นสีแบบน้ำตาลทองทองส้มๆหน่อยนะครับ ที่อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นเลย อันนี้ก็จะได้ในรุ่นของรุ่นท็อปเลยนะครับ ในส่วนของจอการแสดงผลก็ยังเป็นระบบสัมผัสได้เหมือนเดิมนะครับ ต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับทั้งหมดนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Air ก็เป็นออโต้นะครับ แล้วก็มีตัว Wireless Charger มาให้นะครับ Power Outlet เหมือนเดิมแนว Layout ของเขานะครับ ก็จะวางเหมือนแบบในรุ่นของรุ่นก่อนหน้านี้ทั้งหมดเลยนะครับ Auto Brake Hold ตัวของเบรกมือไฟฟ้ามีมาให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ การขับขี่โหมดสปอร์ตแล้วก็โหมด normal นะครับก็มีมาให้ ในส่วนของที่เปลี่ยนและแตกต่างไปนะครับ ผมอยากจะบอกลูกค้าว่าเขาจะมีในส่วนของหน้าจอ เอ ดี ดี Active Driving Display เพิ่มเข้ามานะครับ คล้ายๆตัวเจ้า Mazda สอง รุ่น เอส พี เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยที่เป็น Multi Function เนี่ยจะเพิ่มในฟังก์ชันอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ รุ่นนี้มีระบบ เอ็ม อาร์ ซี ซี ให้แล้วนะครับ ระบบขับรถตามคันข้างหน้ารักษาระยะห่างได้ ปรับได้ตรงนี้เลยเปิด on off ได้นะครับ แล้วก็เป็นระบบที่ เป็น Adaptive Cruise Control ที่แบบ มีถึงจุดหยุดนิ่งก็คือ stop and go ได้เลยนะครับ จอแสดงผลมาตรวัดตรงกลางเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ดิจิตอลซ้ายขวานะครับ เพิ่มเติมนะครับ Paddle Shift มาให้แล้วนะครับ นี่อยู่ข้างหลัง พวงมาลัยเลยนะครับ บวกลบซ้ายขวาได้เลยนะครับ ตัวหน้าจอ เอ ดี ดี อะครับ อย่างที่ผมแจ้งนะครับ เขาจะโชว์ในข้อมูลในส่วนของพวกเรื่อง เอ็ม อาร์ ซี ซี ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรักษาระยะห่างจากรถคันข้างหน้าเนี่ย เขารักษาห่างระยะห่างได้ถึง สี่ ระดับนะครับผม ตัวนี้เขาจะไปแสดงผลทั้งหมดเลยอยู่ที่ในหน้าจอ เอ ดี ดี ของเรานี่เองนะครับ เรื่องของระบบความปลอดภัยเพิ่มเติมอย่างที่บอกตอนแรกนะครับ จะมีในเรื่องของระบบ เอ บี เอส เอ็ม อาร์ ซี ที เอ นะครับ เขาจะแจ้งเตือนเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวหรือเราจะแซงนะครับ จุดมุมอับสายตารถที่มาด้านข้างนะครับ หรือด้านหลังนะครับ เขาก็จะแจ้งเตือนตรงที่ ในฝั่งกระจกซ้ายและขวาทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือเพิ่มในเรื่องความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่ด้วยนะครับ พวงมาลัยด้านซ้ายก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ก็อยู่ด้านซ้ายวางสายโทรศัพท์ได้ทั้งหมดเลยครับผม สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ลูกค้าสำหรับรุ่นท็อปของเรานะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็อย่างที่บอกเป็นรุ่น Sport Luxe นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของซันรูฟเลยนะครับ นี่สามารถยก นะครับกระดกได้แล้วก็สามารถเปิดให้ทั้งหมดเพื่อรับลมได้ นี่เป็นอย่างนี้เลยครับ เวลาระบายอากาศความร้อนนะครับ เมืองไทยร้อนๆเราสามารถเปิดระบายอากาศได้หรือเข้าไปต่างจังหวัดนะครับชิลๆริมทะเลหรือจะไปภูเขาก็สามารถเปิดได้เลย แล้วก็ถ้ากลางวันร้อนๆเราก็ยังมีบ้านม่านบังแดดตัวนี้เป็นม่านทึบปิดให้ด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงในเรื่องของเบาะนั่งนะครับภายในห้องโดยสารของเจ้า ซี เอ็กซ์ สาม นะครับบอกเลยว่า trim ในการแต่งของ รุ่นใหม่ของเจ้า ซี เอ็กซ์ สาม นะครับเขาให้เบาะนะครับที่เป็นตัวเบาะหนังกำมะหยี่ที่เขาเรียกว่า Grand Luxury นะครับซึ่งเป็นเบาะที่ให้ความสปอร์ตนะครับแล้วก็ ให้ความนุ่มนวลในการนั่งนะครับซึ่งจะผสมทั้งตัว หนังที่เป็น Grand Luxury กับในเรื่องของเบาะหนังแท้นะครับก็ ลายเขาจะเป็นลายใหม่แล้วนะครับจะเป็นลายลูกศรที่อยู่ตรงด้าน เบาะรองรองก้นของเรานะครับแล้วก็เป็นที่อยู่เบาะหลังนะครับเขาจะเป็นในส่วนของ เป็นลูกศรนะครับ จะเป็นลายที่เป็นเอกลักษณ์สำหรับตัวท็อปเท่านั้นเลยนะครับ เรามาดูในส่วนของผู้นั่งผู้โดยสารที่นั่งตอนหลังกันบ้างนะครับ รถของ ซี เอ็กซ์ สาม เนี่ยกลุ่มลูกค้านะครับก็จะต้องเป็นแบบกลุ่มที่เพิ่งจะเริ่มมีครอบครัวหรือขับรถคนเดียวที่อยากจะแบบว่าใช้รถ crossover ที่เป็นขนาดเล็กนะครับครอบครัวที่ใหญ่ๆก็อาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับแต่ว่าสำหรับคนที่วัยหนุ่มทำงานนะครับหรือน้องนักศึกษาที่เรียนหรือว่าจบใหม่นะครับเพิ่งเข้าทำงานอยากได้รถที่แบบยกสูงขึ้นมาแล้วก็ดูมีเสน่ห์นะครับแล้วก็เข้ากับยุคเข้ากับสมัยก็อยากจะแนะนำในเรื่องของรุ่นนี้นะครับที่เป็น รุ่น ซี เอ็กซ์ สาม ของเรานะครับ ผู้โดยสารตอนหลังนะครับนั่ง ผมบอกเลยก็สี่คนไปรวมคนนั่งผู้โดยสารตอนหน้าบอกเลยว่าสบายนะครับหัว headroom ก็เหลือประมาณหนึ่งกำปั้นนะครับทรงเขาก็จะเป็นทรงเดิมอย่างแฟนพันธุ์แท้ที่ชอบ ซี เอ็กซ์ สาม อยู่แล้วนะครับก็น่าจะรู้กันดีนะครับว่าความกว้างในห้องโดยสารของ ซี เอ็กซ์ สาม เนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ว่าก็นั่งสี่คนก็ถือว่ามีความสบายแล้วก็ไม่แน่ไม่หนาหนาแน่นจนเกินไปนะครับผมอันนี้ก็คือภายในประมาณห้องโดยสารด้านหลังของเจ้า ซี เอ็กซ์ สาม ครับ เรามาดูในส่วนของด้านหลังเจ้า ซี เอ็กซ์ สาม รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ด้านหลังของเขาก็ยังมามีในส่วนของ ในเรื่องของเสาอากาศก็ยังเป็นครีบฉลามนะครับ เหมือนเดิมเป็นสีดำนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวหลังคารถที่เป็น piano black สีดำทั้งชิ้นนะครับ แล้วก็จะมีกรอบในส่วนของไฟ เบรกดวงที่สามนะครับ แล้วก็จะมีสปอยเลอร์ที่บดบังด้านบนให้นะครับ ให้ดูมีความสปอร์ตและลงตัวกับตัวรถนะครับ แล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมาให้เหมือนเดิมเลยนะครับ ซี เอ็กซ์ สาม รุ่นนี้ที่เป็นสีตัว Aero Grey นะครับ ก็อย่างให้ที่ทุกท่านอย่างที่ผมบอกนะครับ ว่าจะมีในเรื่องของตัว แต่งที่สลับเป็นสปอยเลอร์ด้านหลัง แล้วก็รอบชุดด้านด้านหลังทั้งหมดนะครับ ซึ่งเป็น ในส่วนของ ลายที่เป็นสีดำเงา piano black นะครับ ระบบความปลอดภัยด้านหลังนะครับ ก็จะมีในส่วนของ เซ็นเซอร์ด้านหลังให้นะครับกับระยะด้านหลังให้ถึง สี่ จุดนะครับ มีอยู่ตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ซึ่งตัวเซ็นเซอร์เขาก็จะทำสีกลมกลืนกับตัวรถให้เลยนะครับ แล้วก็มีระบบ เอส ซี บี เอส อาร์ นะครับ เป็นระบบช่วยเบรกด้านหลังด้วยนะครับ เวลาลูกค้าถอยหลังไปในระยะที่แบบว่าความเร็วต่ำนะครับ แล้วก็เผลอเลอลืมเหยียบเบรกนะครับ รถคันนี้จะมีการแจ้งเตือน แล้วก็ก็จะช่วยเบรกให้ด้วยนะครับ หมดกังวลนะครับ เรื่องเวลาเราเกิด การผิดพลาดนะครับ หรือจุดมุมอับสายตาที่มองไม่เห็นนะครับ รถเขาจะช่วยเบรกให้ด้วยนะครับ ก็เป็นหนึ่งในระบบ i-Active Sense ที่ Mazda มีมาให้นะครับ ใน Mazda ซี เอ็กซ์ สาม รุ่นใหม่นี้นะครับ แล้วก็ ยังมีในส่วนของกล้องหลังนะครับ เวลาลูกค้าถอยหลังนะครับ ก็จะมีกล้องหลังให้อยู่แล้วนะครับ ขึ้นในหน้าจอแสดงผลด้านในได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมภายในพื้นที่ความจุของ ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ การเปิดนะครับก็จะเป็น เปิดแบบนี้เมนนวลนะครับ น้ำหนักเบานะครับ กล้องถอยหลังเขาจะซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ภายในห้องโดยสารสามารถ ยก partition ตัวนี้ออก แล้วก็ถอดกลับมาได้ เวลาลูกค้าเก็บ สัมภาระที่เป็นแนวตั้งนะครับ ก็สามารถยก partition ตัวนี้ออกได้นะครับ แล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนไปของเจ้า ซี เอ็กซ์ สาม นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลย เปิดออกมานะครับ ก็จะเป็น ลำโพง Bose ที่เป็นซับวูฟเฟอร์คล้ายๆรุ่น ซี เอ็กซ์ สามสิบ และ Mazda สาม แล้วด้วยนะครับ แล้วก็สิ่งที่หายไปสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นยางอะไหล่นะครับ จะไม่มีมาให้แล้วก็จะเป็นชุดซ่อมปะยางให้ด้วยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชม อันนี้ก็คือรีวิวเจ้า Mazda ซี เอ็กซ์ สาม รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม นี้เองนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดแล้วก็ยังไม่ได้เปิดตัวเลยครับวันที่ถ่ายคลิปนะครับ เดี๋ยวราคาแอปจะแจ้งแล้วก็ ให้ท่านทราบ ในรีวิวหน้าแล้วกันนะครับผมอันนี้เป็นรีวิวที่แบบร้อนจี่แล้วก็เร่งด่วนอยากให้ลูกค้าได้ชมกันก่อนเลย ซึ่ง APP SKYACTIV นั้นจัดให้เต็มระบบเลยนะครับ แล้วก็ลูกค้าที่สนใจรถ Mazda นะครับ หรือสนใจเจ้า ซี เอ็กซ์ สาม รุ่นนี้นะครับ รุ่นใหม่ ตอนนี้เรามีรถทดลองขับให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เชื่อได้ว่าคลิปนี้ถ้ายิงออกไปนะครับ ก็เป็น Mazda เขาเปิดตัวแล้วนะครับ ลูกค้าที่สนใจมาทดลองขับได้เลยของเราเป็นรถทดสอบให้ลูกค้าได้ลองขับมีแล้วด้วยนะครับ แล้วก็มีรถโชว์จอดอยู่ในโชว์รูมแน่นอนนะครับ ลูกค้าที่ดูรีวิวยัง กังวลอยู่ อยากจะมาลองขับ อยากดูสมรรถนะ อยากลองระบบ i-Active Sense รุ่นใหม่ว่าเป็นยังไงนะครับ ออปชันเขาเพียบเพียงใดมาฟังเสียงลำโพง Bose ที่เขามีให้นะครับ ก็ลองมาฟังดูแล้วก็มาลองทดสอบดูนะครับ สนใจแล้วค่อยตัดสินใจในการซื้อได้นะครับ เรายินดีให้คำปรึกษานะครับ เรื่องไฟแนนซ์เรื่องการจัดไฟแนนซ์นะครับ ทุกอย่างนะครับ แอปยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็ลูกค้าที่สนใจก็มาหาแอปได้นะครับที่ Mazda เกษตรนวมินทร์นะครับ ซึ่งอยู่ที่เกษตรนี้เองนะครับ ไม่ไกลในกรุงเทพนะครับอยู่ใน area ที่ทุกท่านเข้าถึงได้นะครับผม ส่วนลูกค้าที่สนใจยังไงโทรหาแอปนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด สอง เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับ แอดไลน์เบอร์เดียวกันได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากเว็บไซต์ด้วยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท มาสด้าเกษตรนวมินทร์ขายรถยนต์ออนไลน์ ดอท คอม นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง APP SKYACTIV ด้วยนะครับ ให้กำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับแอปขอลาไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ